ดิฉันในฐานะอาจารย์แพทย์ประจำสาขาวิชาโรคข้อและรูมาติสซั่ม ภาควิชายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ขอเชิญชวนให้คนไข้โรคข้อที่มารับการรักษาที่คลินิกโรคข้อ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทุกท่าน ได้ไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกๆท่านนะคะ เนื่องจากว่ามีหลักฐานชัดเจนที่แสดงว่าการฉีดวัคซีนจะช่วยลดอัตราการป่วยหนักถึงขนาดต้องเข้านอนโรงพยาบาล และอัตราการตายได้ดีอย่างขึ้นอย่างชัดเจน และนอกจากนี้คนไข้ที่เป็นโรคข้อและโรคภูมิต่อต้านตัวเอง ถ้าติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นี้แล้ว ก็อาจจะทำให้อัตราตายสูงขึ้นถึง หนึ่งจุดสี่ เท่าเมื่อเทียบกับก่อนการแพร่ระบาดของโรคนี้ เนื่องจากมีข่าวมากมายนะคะ ที่อาจจะทำให้ท่านไขว้เขวหรือวิตกกังวล เกี่ยวกับการฉีดวัคซีน หมอก็ขอยืนยันว่าท่านอย่าไปกลัว หรือว่ากังวลใจเกี่ยวกับผลข้างเคียงของวัคซีนจนมากเกินไปนะคะ วัคซีนนั้นอาจจะมีผลข้างเคียงบ้าง แต่ว่าพบได้น้อยมาก และก็ไม่มีผลข้างเคียงที่รุนแรงถึงขนาดเสียชีวิตแต่ถ้าท่านติดเชื้อนี้อาจจะรุนแรงถึงขนาดเสียชีวิต หรือไม่ก็อาจจะเกิดปอดเสียสภาพอย่างเรื้อรังถาวรก็ได้นะคะ นอกจากนี้ยาที่ท่านใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นยารับประทานที่ใช้รักษาโรคข้อ หรือยาที่ปรับภูมิของท่าน ส่วนใหญ่ก็ไม่มีผลต่อการแพ้วัคซีนหรือประสิทธิภาพของวัคซีน ท่านสามารถใช้ต่อไปได้นะคะ โดยที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหยุดหรือลดยาเหล่านั้น แต่ก็มีข้อยกเว้นค่ะ มีข้อยกเว้นสำหรับยาตัวเดียวก็คือ Rituximab หรือ Mabthera ซึ่งถ้าท่านได้รับยาตัวนี้อยู่นะคะ อาจจะต้องมีการปรับเวลาในการฉีดวัคซีนนี้เพื่อที่จะได้ประสิทธิภาพจากวัคซีนให้ดีที่สุด เมื่อท่านได้รับยานี้อยู่แล้วให้ท่านไปปรึกษากับแพทย์ที่ดูแลท่านประจำเพื่อกำหนดเวลาที่เหมาะสมสำหรับการฉีดวัคซีนต่อไปค่ะ หมอขอให้คนไข้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นในคำแนะนำของหมอนะคะ เราดูแลกันมาเป็นเวลานานหลายปี บางคนหลายสิบปีนะคะ หมออยากจะให้ทุกๆท่านรีบไปลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีน และต้องไปฉีดกันจริงๆด้วยนะคะ นอกจากตัวท่านเองแล้ว ผู้ที่ใกล้ชิดคนในครอบครัวของท่าน ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง หรือผู้ดูแลท่าน ก็ควรที่จะได้รับวัคซีนทุกๆคนค่ะ สุดท้ายนี้ถึงแม้ว่าเราจะได้รับวัคซีนแล้ว เราก็ต้องอย่าลืมที่จะ ต้องป้องกันตัวเองต่อไปนะคะด้วยการใส่หน้ากากอนามัย นะคะ รักษาระยะห่างและล้างมือบ่อยๆ อย่าใกล้ชิดกับคนอื่นในขณะที่ไม่มีการป้องกันที่เหมาะสมค่ะ ขอให้ทุกท่านมั่นใจจากคำแนะนำของแพทย์เฉพาะทางนะคะ แล้วก็รีบไปลงทะเบียนและรับวัคซีนเสียนะคะ แล้วก็ขอให้เราได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้กันไปอย่างได้ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวนผู้ป่วย โรคข้อและรูมาติสซั่มที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดทุกคนด้วยนะครับ เอ่อจะไม่มีผลข้างเคียงแตกต่างจากคนปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีผลดีด้วยเนื่องจากจะป้องกันการติดเชื้อโควิดนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยโรคข้อที่ทานยากดภูมิ พวกนี้จะ มีโอกาสติดเชื้อโควิดได้มากกว่าคนปกติ เพราะฉะนั้นผมขอเชิญชวนทุกท่านครับ
ก็หมอขอเชิญชวนให้คนไข้ทุกคนนะคะ มาลงทะเบียนที่หมอพร้อมนะคะ เพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนค่ะ มาฉีดวัคซีนกันค่ะ เพื่อประเทศไทยของเรา
ผมอยากจะขอเชิญชวนผู้ป่วยโรคข้อที่มาทำการรักษาที่คลินิกเฉพาะทางโรคข้อโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทุกคน ลงทะเบียนมาขอรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อป้องกันตนเองและคนรอบข้างจาก ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ผู้ป่วยโรคข้อสามารถ ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้เหมือนคนปกติทั่วไป นะครับ โดยมีความปลอดภัย และ มีอัตรา ความเสี่ยงจากผลข้างเคียงเท่าๆกับคนปกติทั่วๆไปนะครับ ถ้าได้รับการฉีดวัคซีนจะเป็นประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงที่จะเกิดผลข้างเคียงนะครับ ท่านสามารถจะ ขอรับทราบรายละเอียดได้จากแพทย์ โรคข้อที่ท่านทำการรักษาอยู่ได้ครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับ ผู้ป่วยโรคข้อ ทุกคน กรุณาลงทะเบียนมาขอรับการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า กันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะหมอก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์เชิญชวน ให้ผู้ป่วยโรคข้อ ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรครูมาตอยด์โรค เอส แอล อี หรือว่าโรคข้ออื่นๆนะคะ ที่รับประทานยากดภูมิอยู่นะคะ ให้มาฉีดวัคซีนกันนะคะ โดยที่วัคซีนนี้นะคะไม่ต้องกังวลว่าเป็นตัวไหนนะคะวัคซีนที่ถึงมือท่านก็คือเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดนะคะ วัคซีนสามารถที่จะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้นะคะจากที่ ป่วยรุนแรงมากจากการที่ท่านต้องเข้า ไอ ซี ยู ก็อาจจะกลายเป็นไม่ต้องเข้า ไอ ซี ยู นะคะ ลดการใส่ท่อช่วยหายใจได้นะคะแล้วก็ลดความรุนแรงของโรคได้นะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ มี ผู้ที่เป็นโรคข้อ กินยากดภูมินะคะไปฉีดวัคซีน จะพบว่าก็ไม่ได้มีอาการกำเริบของโรคเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงของโรคมากกว่าคนทั่วไปนะคะ ผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของ ปวดเมื่อยบริเวณแขนข้างที่ท่านฉีดบางท่านอาจจะมีไข้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหรือว่าปวดเมื่อยตามเนื้อตัว นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ป่วยโรคข้อทุกท่านนะคะ ให้ไปลงทะเบียนหรือรับการฉีดวัคซีนนะคะที่สถานบริการใกล้บ้านที่ท่านสะดวกไปนะคะ อย่าได้รอช้านะคะยิ่งเราได้รับวัคซีนเร็วเท่าไหร่เราก็จะมีโอกาสได้สร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันโรคนี้ได้เร็วมากเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันขอเชิญชวนผู้ป่วยโรคข้อทุกคนค่ะ ลงทะเบียนหมอพร้อม ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กันเถอะค่ะ ดิฉันเป็นโรครูมาตอยด์และ กินยากดภูมิต้านทานมาเป็นเวลานานแล้วค่ะ ดิฉันฉีดครบสองเข็มไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรเลย ตอนนี้ดิฉันมั่นใจที่จะดูแลคนในครอบครัวของดิฉันและผู้ป่วยที่อยู่ใน หอผู้ป่วยของดิฉัน ได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัย เรามาร่วมมือกันเถอะค่ะ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กัน เชิญเลยนะคะ ลงทะเบียนหมอพร้อมกันให้ครบทุกคนนะคะ